โอ้โห พี่น้องเอ้ย ดีใจสุดๆเลยจ้ะ เจอเธอแล้วนะ เจอเธอแล้วนะ โอ้ยสิอ๋อ หูสู้ล้างเวก
Ja, det var langt væk.
ยา
Men der er ikke så mange svampe derinde.
นาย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 โอ้โห เจอดอกนี้เข้าไปนี่มันคุ้มมันฟินมากเลยทุกคน นี่ สมกับแบบมันหายเหนื่อยมากเลยทุกคนค่ะป๊าดดอกแบบใหญ่มากอะทุกคน สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า MADAM HED MUSHROOM พาพ่อแม่พี่น้องเขาป่าฝนตกติดต่อกันหลายมื้อมันเป็นอะไรที่ MADAM HED นอนไม่หลับจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าออกป่าคือเก่าพาพ่อแม่พี่น้องมาจ่อเบิ่งเห็ดเผิ้งหวาน เขามาพันแต่พอเห็ดเผิ้งหวานพอดอกแต่ว่าพี่น้อง พ้อเห็ดเผิ้งเกาลัดตะมุตะมิดอกไหมเป็นตาหักเป็นตาแสบประสันที่แรกแพทย์นึกว่าเพิ่นบ่หลายแพทย์ก็เลยเก็บสามสี่ดอกเอาแนมไปแนมมาโอ้โหดอกน้อยๆเพียบเลยพี่น้องจ๋ากำลังเป็นตะแกงแบบดอกละค่ำนะแม่ไปเก็บกันเลยจ้าพ่อแม่พี่น้องเฮ็ดหยังกับฟินกับมวนกับมันคือเก่าเด้อจ้าเด้อมาลุ้นนำมาดามเด้อจ้าสิพ้อเห็ดเผิ้งหวานบ่เด้อพ่อแม่พี่น้องนี่เบิ่งที่ละพี่น้องนี่แพทย์ว่าเอ้ยมันมันลองเก็บเบิ่งเพราะว่าว่าสิเก็บเป็นขวัญกับตาเก็บไปเก็บมาเอ้ามันหลายดอกพี่น้องนี่ตุปุติปิอยู่นี่แพทย์มักเห็ดเผิ้งเกาลัดมันหนาลัก <laughs> นี่คันทันฝนตกนะขนาดนี้เห็ดเกาลัดเพิ่งก็สิเริ่มออกมาหลายเนาะจ้ะเนาะมันเป็นสัญญาณที่ดีมากเลยนะพ่อแม่พี่น้องจ๋าใช่ละข่อยเห็นอยู่ไสอีกข่อยคือจังแนมเห็นหลายอยู่เมื่อกี้นี่กันที่นี่เอาละเด้อตาข่อย <laughs> ไปไหนหมดแล้วเห็ดข่อยนะข่อยเห็นหลายดอกอยู่แหมนี่พี่น้องอ่อนๆแบบกำลังแกงแสบเลยนะรุ่นเนี่ยเนาะนี่โอ้สุดยอดนะคะทุกคนค่ะห้อยที่ว่าถากเลนเล่านั้นเบิ่งที่ล่ะคุณอาแพทย์เก็บขึ้นเบิ่งมีแต่ขาใหญ่ๆพี่น้องเบิ่งสุดยอดเลยนะคะมาวันที่นี่เอามาตัดขากันเลยพี่น้องไปให้มาดามแล้วมันหมานฟินฟินเด้อเจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ยเนาะนี่ให้เราฟินฟินมันหมานเด้อจ้ะมาตัดขาไปเลยเด้อบ่ต้องฝ่าวบ่ต้องรีบนะคะทุกคนค่ะให้คนเขามาหลายๆค่อยรีบแต่ตอนเนี้ยเห็นรถจอดอยู่อ่าสองคันแต่ว่ารู้สึกว่าจะเป็นรถคนที่เขามาเดินกับหมานะคะก็ไม่รู้ว่าเขาอาจจะมาเก็บเห็ดด้วยแต่ว่าก็ขอให้เฮามันหมานให้เพิ่นก็ได้เฮาก็ได้เนาะ <laughs> ได้นำกันพี่น้องมันจังสิแซ่บนำกันเนาะตัดออกหลายเนี่ยเด้อถุงมือซื้อมาใหม่พ่อแม่พี่น้องหนาดีแห้งนี่ถือพร้อมแต่ว่าสิกดกล่องยากบอกแค่นั้นล่ะสิรำคาญบอกแค่นั้นล่ะ เอาละพี่น้องเห็นไหมนี่เจอแล้วเจอแล้ว เห็นบ่เอานี่เด้อผู้ใด ขออนุญาตเว้าอีกรอบนึงในคอมเมนต์เพิ่นว่าแพทย์น่ะ อ่าเก็บเห็ดหลายเต็มตะกร้า ล้นตะกร้าจนเสือเห็ดเขาตายเบิดนี่เด้อเอา มาหมู่เจ้ามาเบิงซอยข่อยนี่ มันตายบ่เสือเห็ดนั่น เห็ดเขาบ่ทันถึงเวลาเกิด มันเป็นอ่า อุณหภูมิเป็นอากาศของเขาซื่อๆเนาะ ถึงเวลาเกิดเขาก็เกิดเอง แต่ว่าดอกนี่สิใส่ได้บ่เดี๋ยวมาลุ้นกัน ส่งสิแบบ ได้แต่หัวจ้ะ ขามันอันนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้ไว้คือเก่าไปลุ้นในกันต่อเด้อโศกดีมันหมานเด้อ พี่น้องมาพอผู้บ่าว <laughs> ผู้น่ะผู้บ่าวสองคนพี่น้องมื่อเจ้าเก็บเบอร์ที่จ่าข่อยไอ้ลีค่ำไหมล่ะแม่ ดีค่ำมาไม้สิเนี่ยอ้อยก็
Jo, der har ikke rigtig været nogen.
นาย นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องมาพอผู้บ่าวสองคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ ว่าข้ามาอีฟ้า
Vi kommer helt inde fra Aarhus.
อ๋อหูสู้ล้างเวก
Det var langt væk.
Ja.
Men der er ikke så mange svampe derinde.
Nej, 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 nej. I år det er svært. Jeg kommer fra Vejle.
Ja.
<laughs> Og så langt væk, men ikke samme som jer.
Det er det gode sted, det her.
<laughs> Ja. เจอผู้บ่าวสองคนนะคะ มีเพื่อนแล้ว Det er ikke ret meget. Det er lige kamp måske. Nej, nej. ผู้บ่าวคนเด่นเด้อพี่น้องเด้อเออ โอ้ยเจอผู้บ่าวนะคะ มีเพื่อนแล้ว เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องสิว่ามาดามบ่ยานบ่ คนอยู่นี่เขา อ่าถ้าเป็นคนของประเทศเนี่ย คนที่เข้ามาเดินเปิงเดินป่าร้อย ร้อยทั้งร้อยเขา เขาก็สิแบบคนมาหาหาเห็ดกินน่ะเขาก็สิเบิ่งออกอยู่ดอกว่ามันเป็นตาย่านเฮ้ยเฮ้ยบ่เป็นตาย่านนะประมาณนั้นเนาะพี่น้องจ๋า กลับมาจากอ๋อหู ปาดพี่น้องให้คอย มันมันเด้อ คอยมาพอผู้บ่าวสองคน ก็น่าจะเป็นผู้บ่าวแหละ เพราะเมียไม่ได้มาด้วย <laughs> โอเคไปเข้าหาเห็ดต่อพี่น้อง เดี๋ยวมันสิบ่ได้เห็ดขึ้นนำข้าเจ้า เห็นข้าเจ้าพออยู่ พอดอกสองดอกแล้ว ก็หวังว่าเฮาสิพอนำเนาะจ้ะเนาะ โอเค ไป ลุ้นไปลุยเด้อพ่อแม่พี่น้องมาดามสิหมาน นี่พี่น้องค่ะ ถ้ามีคนอยู่ในป่าจังสี่ อ่า มาดามก็ขออนุญาตเด้อโอ้ยดอกนี่มันเน่าแล้ว มาดามขออนุญาตยังไม่ตัดขานะคะ เพราะว่าเรามีคู่แข่งผมได้เพิ่น โอ้ยบ่แมนนึกว่าแมน ตามสเต็ปมาดาม ถ้าคนในป่าเยอะมาดามแกก็จะยังไม่ตัดขานะคะทุกคนนี่ อ้าวมาเบิ่งเอาเด้อมุเจ้านี่ ข่อยบ่ได้เก็บเห็ดอัน จนว่าเห็ดเสื้อดับแนวเด้อ <laughs> อย่าแพทละแพทอ่านคอมเมนต์แพทละอุ้ยฝ่าออกเด้อ ให้อันลบคำสบประมาทของเพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าอัน เพิ่นว่าเจ้าอัน เก็บจนเสื้อเห็ดตายเบิดนะ <laughs> เพิ่นว่าเห็ดเห็ดเพิ่งบานออกมาให้ข่อยเนี่ยให้ข่อยได้เก็บเนี่ย <laughs> โอ้ยนี่เบิ่ง เอาบ่แม่นบ่แม่นว่าสิว่ามีฮอยคนมาแล้วก็สองหนุ่มนั่นล่ะจ้ะมา แสดงว่ารถสองคันที่ที่จอดก็สิเป็นรถของเพิ่นสองคนนี่แหละจ้ะที่แพทย์ว่าอันเห็นรถจอด จะเป็นรถที่คนมาย่างกับหมาแต่ว่า เห็นอีหลีเห็นว่าอัน ในรถน่ะมันเป็นคล้ายๆว่า อ่า ที่เขาเจ้าสิย่างกับหมาน่ะแม่พี่น้องจ๋า แนมดีๆได้นี่เพราะว่าเห็ดมันเพิ่งออกจ้ะพี่น้องจ๋าเห็ดเขาเพิ่งออกเนาะ เอาเบิ่งบรรยากาศป่าไปนำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ดูบรรยากาศป่าไปด้วย นะคะแล้วก็ดูเห็ดไปด้วย นี่ใช่ไหมเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่นะทุกคนนะเขาเนี่ยเบิ่งคือกันกับว่าสิแมนเห็ดนั่นกับบ่แมนมันแมนอยู่ตอนบ่แมนมันบ่แมนเห็ดผึ่งหวาน <laughs> ตาลายลายตา เห็ดเพิ่งจะออกนะคะ แต่ไม่รู้จะออกเยอะออกน้อย เขาก็ เขาก็ล่อลุ่นเบิ่งว่าอากาศเริ่ม เริ่มหนาวคักแน่แล้วพี่น้อง อากาศเริ่มเย็นแล้วนะนี่ มาดามยางสีน้ำมูกไหล อ่ารู้ได้เลยว่ามันเย็นมากนะ คือสิบ่ได้พ้อดอก ใหญ่ๆดอกแม่ๆน้ำเพิ่นดอกเนาะ บ่ได้เห็นตั้งโกโจดเกเจดอยู่ หรือสองหนุ่มน่ะย่างเบิดแล้วก็บ่จัก บ่ได้ซองมึงในกระตาเขาเจ้าพร้อม เพราะว่าแพทย์บังเอิญว่า แพทย์ฝ่าว <laughs> ถ้าแพทย์เห็นคนนั่นสิแพทย์สิฝ่าว เว้านะเขาแล้วก็ไปไปทางเจ้าของย่านบ่ได้เห็ด <laughs> หายากเด้อผู้บ่าวมาเก็บเห็ดยังวัยรุ่นอยู่ ฟังเสียงสำเนียงก็คือคนคือคนประเทศนี้ล่ะ คนเดนมาร์ก เพราะว่าคนโปแลนด์เขาสิเป็น สำเนียงอีกแบบหนึ่งเนาะ สำเนียงการพูดการจาก็คนที่นี่แหละนะ คือบ่เห็น คือสิเห็นหน่อยค่ะเอ้าเดี๋ยว มาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องเด้อ ทำบ่คือเขาก็สิเปลี่ยนป่าแล้ว เปล่าย่างเปล่านี้ แต่หูว่าเรามานี่ก็ดีแล้ว หูว่ามีเห็ดเกิดนี่ก็ดีแล้ว ดีใจแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะเนาะ เห็นบ่แพทย์ถามคนคนอ่าผู้บ่าวสองหนุ่มเมื่อกี้น่ะ อ่า เขาเจ้าว่าทั้งผุ่นกับบ่มีคือกันเขาเจ้าเลยได้มาทางนี้เขาเจ้าอยู่อีกเมืองไกลเลยเด้อพี่น้อง อยู่เมือง ไกลจังนี่ไกลกว่า บ้านแพทย์ที่สิมานี่ เขาว่าปีเนี่ยเห็ดมันหายากค่ะเขาว่า ปีนี้ประเทศเดนมาร์ก เห็ดมันมาซาแล้วก็เห็ดมันบ่ค่อยขึ้น มันเป็นในดินฟ้าอากาศพี่น้องจ๋า เนาะ สองหนุ่มนะเขาก็ว่าคือกัน เอ็กราดมาอีอ้อเขาวาจั่งสินี่ดอกหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ เอ็กราดมานี่หมายความว่ามันบ่หลาย ปีนี้เห็ดมันบ่หลาย เริ่มขึ้นแล้วละนี่ เริ่มเห็นดอกเห็ดแล้วละนี่ เริ่มเห็นแล้วว่าอันนี้เน่านะไม่เอา พออีกแล้วพี่น้องแต่ว่าเบิ่งห้อยเบิ่งส่งแล้วเห็ดเห็ดผึ่งสิออกละกะยังออกบ้านหลายเด้อพี่น้อง จะสิออกหลายบ่หลายกับบ่หูละแต่ว่า ดูทรงแล้วก็มีอยู่แค่นี้แหละเนี่ยที่เท่าที่เห็นเนี่ยบ่มีดอกยังดอกง่ายดอกเนี่ย น่าสิตั้งโกดโจดเกเจดพี่น้อง ตัดขาให้เบิ่งไปเลยเด้อ พี่น้อง โอ้ยขาแน่นแห้งพี่น้องจ้าอันนี้หมวกเสียเบิดแล้วเด้อตัดถิ่มไปเลยให้ไว้ให้ทากกินซะ นี่ก็เห็นบ่หมวก หมวกโดนสอยไปหมดแล้วนี่ทาก ทากแล้วก็บ่มีแนวกินเนาะเห็ดแสบบ่ออก ทากว่า สอยไปก่อนเธอแล้วนะมาดามโอเคจ้ะแบ่งกันทาก สอยไปโลดสอยไปโลด นี่ดอกนี่ก็บ่ได้ใช้ว่าสิดีเลยนี่เน่านะคะ นะเน่าจากพี่น้องจ้ะ โอเคเดี๋ยวไปลุยกันต่อเด้อค่ะเด้อ ถ้ามันบ่คือก็สิไปป่าไม้ละกะ ไปหาเก็บเห็ดเผิ่งเกาลัดจ้ะ สองหนุ่มนะสงสัยเขาเดินไปนู่นแหละเดินย่างตรงเพราะฝรั่งเขามักย่างแบบ ฝรั่งย่างแบบ ทัวร์คือกันโอ้แต่นี่มันเน่าตัวนี้พี่น้องโอ้กำลังสิหมูสักหน่อยเน่าซ้ำสองหนุ่มนะสงสัยเขาเดินไปนู่นแหละเดินย่างตรงเพราะฝรั่งเขามักย่างแบบ ฝรั่งย่างแบบ ทัวร์คือกันโอ้แต่นี่มันเน่าตัวนี้พี่น้องโอ้กำลังสิหมูสักหน่อยเน่าซ้ำ ดอกเนี้ยห้ามคุณหลอกดาวนะ ห้ามเด็ดขาดเลยเด้อ ถุงมือตัวนี้นะดีแต่ว่ากดกล่องยากอย่างอู้หูดอกใหญ่มากทุกคนค่ะดอกใหญ่ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกใหญ่ อืม พี่น้องจ๋าใหญ่ซื่อๆบ่ถือทหาร มันซ้ำหน้ามัน มันอันนี้เด้อแต่ว่าก็ใส่ได้อยู่ดอกนี่แต่ตัวนี้นี่มันอันนี้เห็นบ่มันเน่าเลยนะ โอ้ย เกือบมันบ่ได้กิน โอ้โหพี่น้องเอ้ยดีใจสุดๆเลยจ้ะเจอเธอแล้วนะเจอเธอแล้วนะ โอ้ยสิใส่ได้บ่เนาะนี่เนาะปาดเสียงถอนดังพวกเลยฝาแฝดเลยทุกคนค่ะ นี่คือฝาแฝดนะจ๊ะทุกคนค่ะมีอีกบ่คือสิมีดอกเดียว ฮะ มีอีกไหมอ่ะ มีอีกไหมอ่ะ ทำไมมีแค่ดอกเดียว <laughs> พี่น้องเอ้ยดีใจ ดีใจบอกคักมาตัดขาเบิ่งเลยเนาะว่าเราสิใส่ได้บ่เด้อ ใส่ได้ไหม นี่จ้ะพ่อแม่พี่น้องโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นอีกดอกหนึ่งจักว่าสิแม่นบ่แม่น โอ้ยแมนอยู่พี่น้องแต่ว่ามันเสีย นี่แมนอยู่แต่ว่ามันเสียจ้ะมา ตัดกันเลยนะคะตัดขาเลย อู้งามงามพี่น้องแน่นดี นี่ ปาด แน่นแต่ก็เสียอยู่เด้อ อย่าว่าบ่เสีย แน่นด้วยเสียด้วยนะ นี่ ที่มันเสียนะตัดทิ้งไปเลยอย่าเสียดายแต่กี่มาดาม เป็นคนที่เสียดายนะ แต่ว่า เราทดลองมาหลายปี ย่างไปย่างไปถือของเสียไปไปบ้านก็ได้ไป ไปตัดถิ่มอีกคือเก่าตัดทิ้งไปเลยทุกคนมันจะได้ไม่หนักนะคะนี่ นี่โอ้สุดยอดงามงามไปลุยต่อเลยค่ะเด้อ มาจากทุกคนเปลี่ยนป่าใหม่แล้วนะเดินมาก็เหมือนจะหมานเลยนั่นโอ้ย <laughs> นี่จังสี่เนี่ยหันเราเฮ็ดจังสี่เนี่ยด่าแล้วโหลดพี่น้องเฮ็ดผิดจังสี่เนี่ยด่าแล้วเลยเด้อ เนี่ยยอมรับน้อมรับผิดเลยเนี่ยทำหัวเห็ดแตกฮะ ทำหัวเห็ดหักเนี่ยย่างเขามาป่านี่ย่างเขามาปึ๊บเปลี่ยนป่าแล้วพี่น้องเพราะว่าอะไรอ่าให้สองหนุ่มน่ะเขาเก็บซะป่าน่ะเนาะ เปลี่ยนป่าใหม่ งานนะกลกันมันกับบ่ดีเนาะ มาจากทุกคนเปลี่ยนป่าใหม่แล้วนะเดินมาก็เหมือนจะหมานเลยนั่นโอ้ย <laughs> นี่จังสี่เนี่ยหันเราเฮ็ดจังสี่เนี่ยด่าแล้วโหลดพี่น้องเฮ็ดผิดจังสี่เนี่ยด่าแล้วเลยเด้อ เนี่ยยอมรับน้อมรับผิดเลยเนี่ยทำหัวเห็ดแตกฮะ ทำหัวเห็ดหักเนี่ยย่างเขามาป่านี่ย่างเขามาปึ๊บเปลี่ยนป่าแล้วพี่น้องเพราะว่าอะไรอ่าให้สองหนุ่มน่ะเขาเก็บซะป่าน่ะเนาะ เปลี่ยนป่าใหม่ งานนะกลกันมันกับบ่ดีเนาะ เห็ดเกาลัดปาดห้อยเขาเจ้าตัดเอาบ่มีแต่ขาใหญ่ๆพี่น้อง นี่ บ่งอแล้วเห็ดผึ่งหวานนั่นอื้อออกยากออกซ่าเก็บเห็ดเกาลัดนี่ล่ะ ก็ออกอยู่ห่างออกบ่หลาย บ่แม่นบ่ออกเด้อพี่น้องมันออกอยู่แต่มันออกบ่หลาย จมอีกแล้ว จม ยอมมาดามจมนี่ล่ะ ดอกเอ้ยพี่เบิ่งห้อยเขาเจ้ามาตัดเอา มาดามบ่ได้มาหลายมือเด้นี่ดอกน้อยๆมันนี่ ดอกเล็กๆเขาเนี่ย เนี่ย เก็บเอาเห็ดเกาลัดนี่ล่ะ มองมันสิแสบเนาะ ดอกอ่อนๆหน่อยๆงามๆ เก็บเห็ดเกาลัดไปไว้ถ้าแกงกินแสบๆเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเกาลัดก็อร่อยจ้า ดูดูทรงแล้วเห็ดเผิ่งหวานปีเนี่ย ช่วงเนี่ยค่ะมันออกมันแต่ว่ากำลังเห็นเริ่มออกแต่ว่าค่ะมันออกมันก็สิออกช่วงนี้แหละว่าสันมันก็สิเศร้าออกก็ได้พี่น้อง ปีนี้แต่ว่ามาดามถามว่าได้เก็บบ่ ก็ได้เก็บแล้วได้ล่ะเนาะ ก็ได้เก็บไปแล้ว กลับมาจากไทยก็ยังได้มาเก็บอยู่เห็ดเกาลัดนะเอ้ยเห็ดทั้งเห็ดเผิ่งหวานทั้งเห็ดเกาลัดนั่นแหละจ้ะ พอดีมาถึงช่วงที่เพิ่นเพิ่นออกหน่อยนึงเนาะจ้ะเนาะนี่ นึกว่าอัน เห็ดเกาลัดนะห้างหมานเหมือนนั้นได้เป็นกระตาเท่หายแม่บุญมี เพราะว่าคิดว่าเห็ดมันจะออกอีก เห็ดมันก็ออกอีหลีจากเห็ดเกาลัดนะ ดอกอ่อนๆน่ารักน่ารักนะจ๊ะ เก็บเห็ดเกาลัดดีกว่าสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ดอกอ่อนๆแห้งฝนตกจังเสียโอ้ยแล้วหัง โพดีคักเห็ดเกาลัดนะออก หลายๆโหลดมันแสบ ปีนี้ผู้ใดกับไผล่ะ หลังจาก ที่ทุกๆปีเพิ่นบ่สนใจเห็ดเกาลัดมันบ่ปีนี้คุณต้องหันมาเก็บเขาแล้วนะแต่ว่าสำหรับมาดามน่ะปกติแพทก็เก็บของแพททุกปีเพราะว่าแพทว่าแล้วแสบ แกงอร่อย <laughs> แพทก็ เห็นเห็นเห็นยามใดก็ต้องเก็บยามนั้นเห็ดเกาลัดเนาะสะอ่อนความความอวบของเพิ่นน่ะนะเก็บตลอด เห็ดเผิงหวานก็เก็บเห็ดเกาลัดก็เก็บแต่ว่า กรณีที่ว่า บางท่านเพิ่นมักแต่เห็ดเห็ดเผิงหวานเพิ่นบ่มักเกาลัดเพิ่นบ่มีสิทธิ์เลือกแล้วปีนี้ <laughs> เจ้าต้องกินแล้ว จากที่ไม่เคยชอบก็ต้องกินแล้วนะเพราะว่ามันไม่มีเห็ด มันหายากเห็ดใหญ่ อ่า เป็นบางพื้นที่เนาะแต่เนาะ เป็นบางพื้นที่ ปาดดอกใหญ่ๆก็มีหลายอยู่เด้อพี่น้อง เด้อพี่มันจะเอาได้บอกให้นั่นล่ะเช็คเบิ่งก่อนเด้อขออนุญาตเช็คก่อน บ่บ่ บ่เอา ห้อยถากเลนจนแบบว่า เนาะเผื่อเอ้ยเอาไว้ถากกินจ้ะ นี่จ้ะตั้งสง่างามเหลือเกิน เห็ดเกาลัดนะจ๊ะ นี่ดอกสวยๆเลยจ้านี่ ดอกแบบนี้แบบคืองามคักเด้อ อ่อนๆเลยจ้ะ ลูกเพิ่น <laughs> เน่าและล่ะ สวยๆย่างเขามาทำทาเหมือนจะหมานเดินไปเดินมาเจอแค่ดอกเดียวนั่นแหละทุกคนไอเห็ดผึ่งหวานนอกนั้นเจอแต่เกาลัดจ้ะ เนาะ ขนาดเกาลัดยังบางเลย แต่ว่าก็มีห้อย ห้อยอ่ะคนมาเก็บอยู่บ้างปะปลายนะคะทุกคนแต่ก็ห้อยเก็บกับบ่ได้ บ่ได้วื้อว้าหมาเห่าแบบว่าเยอะแยะมากมายเนาะจ้ะเนาะ ทำใจไว้เลยปีนี้เห็ด จ้ะโอ้ดอกนี้สวยนะเนี่ย สวยอยู่จ้า กระตาข่อยเอามา กระตาบอกไงนะ ข่อยเตรียมถุงมาพร้อม ข่อยเตรียมพร้อมบักคักพี่น้อง ข่อยนึกว่าข่อยสิพอเฮ็ดผึ่งหวานได้หลาย พอเห็นฝนตกลงมานำๆผิดหวังจากเล่ามาหลายรอบแล้ว แต่ถามว่าได้เก็บไหมก็ได้เก็บอยู่ แต่ว่าบ่ได้เก็บแบบ เยอะแยะมากมายนะแม่เนาะ มันไม่มีอ่ะทำไงได้ทุกคน เพิ่นบ่ขึ้น ดอกนี้ต้องไปตัดไปเลือกเอาอีกรอบหนึ่ง โอ้โห มาเจอก็มาเจอแบบพี่น้องนี่ แล้วเฒ่าแล้วพี่น้อง เกิดตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ดูสิ เห็ดเผิ้งหวานสองดอก ลักขึ้นตอนคนบ่มาเนาะ มันก็ได้เฒ่าเฝ้าป่าไปอย่างนี้แหละจ้า เนาะค่ะเนาะ พ่อแม่พี่น้องบอกตรงๆ เอาจริงๆ แพทเจอเห็ดอ่าเกาลัดดอกนี่ไป แพทบ่ของอเห็ดเผิ้งหวานอีกต่อไปหมู่เจ้าเบิ้ง ขา โอ้โห เจอดอกนี้เข้าไปนี่มันคุ้มมันฟินมากเลยทุกคน นี่ สมกับแบบมันหายเหนื่อยมากเลยทุกคนค่ะป๊าดดอกแบบ ใหญ่มากอะทุกคน นี่ เบิ่งติล่ะ โอ้โห นี่ได้อย่างนี้สักสิบดอกนะ สิบ่ลืมพอคุณเลยนี่ <laughs> โอ้ย เห็ดเกาลัดเด้อนี่พี่น้อง ไม่ใช่เห็ดเพิ่งหวานนะ อันนี้คือเห็ดเพิ่งเกาลัดเด้อนี่ เบิ่ง ป๊าด เต็มกำใหม่กำมือดีค่ะ โอ้ย สุดยอด หมาน ได้เธอเข้าไปนี่ก็แบบเทียบกับเห็ดเพิ่งหวานนี่ดูดิ เห็ดเพิ่งหวานดอกหนึ่งหนึ่งหน่อยๆเนี่ย เทียบเล่าบ่ได้เลยนะ นี่ ดูดิเนี่ย นี่นี่คือดอกเห็ดเพิ่งหวานนะเนี่ย เนี่ย อืม เบิ่งติล่ะ นี่ เลิศมาก เจ้ามาหลงโขก โอ้ย ตะละตน ถากว่นกินเหล้าเบิ่งพี่น้อง โอ้ย ปล่อยแล้วไหวซะ ถากลุ่มกินเห็ดเพิ่งหวานดอกเมื่อกี้ตะละตน <laughs> ปานนั่นเราค่อยก็บ่เอาละมีแต่น้ำลายถากนะพี่น้องเนาะ ให้เรากินไปซะ มามาตัด ตัดขาเห็ดเกาลัด ดอกเมื่อกี้ก็ดอกนี่ดู สีงามคักแท้ นี่ มื้อนี้ มื้อนี้เอาความฟินไปแค่นั้นเด้อพี่น้องเด้อ เห็ด เห็ดมันก็ได้ซ้ำเห็นนี่แหละพี่น้องเอ้ยเจ้า เนาะ มันก็ฟินได้แค่นี้แหละค่ะทุกคนค่ะ เพราะว่าอะไร ปลากะซุ่มซุ่มแต่ว่าเห็ดมัน ปีนี้ มันเป็นอ่าตามธรรมชาติของเขาเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อืมไม่เกี่ยวกับอะไรทั้งนั้น ธรรมชาติล้วนๆ มึงเจ้าเห็นบ่เห็ด เอ่อทั้งเห็ดเกาลัดทั้งเห็ดไอ้หนังไก่นี่ เห็ดหนังไก่ก็มี เก็บสารพัดเห็ดไปนี่ล่ะ เห็ดเกาลัดแมนอยู่เด้อนี่พี่น้อง ดูเหมือนไม่ใช่แต่ว่าใช่นะ แต่ว่าดูดีๆนะถ้าคนเบิ่งบ่เป็นเพอลังดอกมันก็จอยลังดอกมันก็อวบจ้ะพี่น้อง มันก็แล้วแต่ พื้นที่แล้วแต่ แล้วแต่ดอกเห็ดเนาะจ้ะเนาะนี่ก็จอยเห็นบ่นี่บ่อวบ แต่นี่คือพันธุ์อวบพันธุ์ใหญ่จ้ะมึงจิล่ะอ้าสุดยอดเนาะ งามอีหลี เบิ่งติล่ะสภาพป่า มัน มันเป็นตาหมานคืออย่างนี่พี่น้อง มันเป็นตาแบบมันซุ่มแห้งเด้อเขียวชะอุ่ม เป็นตาเห็ดออกคักเด้อ แต่ว่าแปลกใจว่ามันบ่แม่นแค่ซุ่มแค่แค่ช่วงนี้เดี๋ยวมันซุ่ม ซุ่ม มันก็ซุ่มไปหลายรอบแล้ว พูดถึงว่าถ้าเขาออกเขาก็จะออก แต่ปีนี้ยอมรับอีหลีว่าเห็ดเผิ้งหวานมัน มันอืดมันบ่ค่อยออก ถามว่าออกไหมมันก็ออกมั่งป่าปลาย แต่ว่ามันบ่ออกหลายเห็นไหมพี่น้อง แพทย์ก็ได้เก็บไปแล้วล่ะ บ่แม่นว่าบ่ได้เก็บเลยเนาะ ได้เก็บอยู่ ดูสภาพป่า เขียวสวยมากเลยทุกคนค่ะ แบบมื้อนี้ทั้งมีแดดหน่อยๆกลางคืนฝนตกมันซุ่ม ยามมื้อเช้าแดดออก ปกติป่านี่บ่เจ้าเอ้ย ตะมุตะมิอยู่ ดอกเห็ดนะ ขนาดว่าแพทมาที่หลัง แพทก็ยังได้เก็บ ปกตินะ เพราะว่า แพทค่ายากในงานในการนะ กลัวจะได้ออกป่า แต่ละมือแต่ละเว้น แต่ละมือแต่ละเดย์ของมาดาม <laughs> แต่ปีเนี้ย ใครมาก่อนมาหลังก็เท่ากันจ้ะ ไม่ได้เห็ดนะ เพราะไม่มีเห็ดให้เก็บ เห็ดไม่ออก อธิบายให้ฟัง อืม มีไหมเอ่ย ปกติน้ำมูนี่เนี่ยเป็นเต็มเต็มอยู่ ดูสิมันมีไหม มีดอกเห็ดไหม มีดอกเห็ดอะ แต่ไม่ใช่เห็ดที่เราจะเอาเนาะ นี่ พากัน มา มากินแล้วก็มาถิ่มใส่ยังสี่ละ ทำได้ธรรมชาติเจ้าก็ได้ เนาะ ไม่มี เปลี่ยนปลาใหม่อีกแล้วเด้อ ไป เดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกปลาหนึ่ง ไม่คือก็จะกลับแล้วจ้า นี่ มาดามบนดีหลาย ตั้งเมืองเกิ่งอยู่นี่เห็นบ่ <laughs> เห็ดเกาลัดพี่น้อง ดอกเบลเลอร์เบล่าเลย นี่จ้ะ โอ้ย งามอยู่เด้อ เดี๋ยวค่อยไปเก็บรายละเอียดอีกเทื่อนึงจ้ะ สองดอกนะคะทุกคน เดินมานี่คือสองดอกเลยจ้า ตั้งเมืองเกิ่งอยู่มาเจ้า ดอกใหญ่ๆอวบๆนะคะ มาพี่น้อง ก่อนที่สิไปอัน ก่อนว่าสิออกไปป่าใหม่ค่ะ ขอ ขอแวะมาดูเห็ดดำสักหน่อย โอ้ย น่าสงสารเหลือเกิน เดี๋ยวก่อนเด้อ เอาเอาดอกเกาลัดดอกนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามงาม สงสารหยังหูบ่สงสารเห็ดดำพี่น้อง ดูสิเนี่ยมันไหม้หมดเลยอะ เห็ดดำป่านี่ไหม้เบิดเลยเนาะ เพราะว่าอะไร เจอฝนเจอแดดเจอหนาว <laughs> เจอสารพัดที่สิเจอ เราก็เลย เป็นประมาณนั้นแหละพี่น้อง นี่ เน่าเนาะพี่น้อง น่าสงสารดอกแข็งดีดีจ้ะ ดอกแข็งดีมากเลย คือว่าเห็ดหนังไก่ก็เห็ดอ่า เห็ดดำเห็ดมันปูปีนี้ มันขึ้นเลิศค่ะเด้อพี่น้องเด้อมันเยอะมาก เห็ดหนังไก่อ่ะมาดามมาทีไรก็ได้เก็บทุกทีนะทุกคนค่ะเนาะบ่เคยพลาดเลยอ่ะ มันมาแรงจริงๆเลยนะทุกคน คือปลาเนี่ยนี่มาดามเก็บไปจักว่าจักรอบแล้วไอ้เห็ดหนังไก่ มากี่รอบก็ได้เก็บทุกรอบนะจ๊ะดูสิทุกคนนี่ นี่ หงายไหวเด้อสิตัดขาเอาเด้อตั้งกล่องบ่ได้จ้ะ อีกจ้ะทุกคนค่ะดูสินี่นี่สวยๆทั้งนั้นเลยนะ มันก็เกิดขึ้นไม่ให้ได้เก็บอยู่เรื่อยๆอ่ะไอเห็ดหนังไก่เนี่ย มาทีไรก็หมานทุกทีนะคะ เยอะทุกทีนี่ บ่เคยผ่าดจักเทื่อ มันเยอะมากเนี่ยเห็นไหมนี่ เบิ่งทีละพี่น้อง หลายแห้งเห็ดหนังไก่มาดาม ดูสิ โอ้โห มันงามคักเด้อพี่น้องเนาะเห็ดหนังไก่ก็ได้โอ้ แล้วก็ อาจจะเป็นเพราะว่าปีนี้เห็ดหนังไก่มันมาเร็วนำหรือเปล่า เนาะเห็ดหนังไก่นี่แพทย์ได้รู้สึกว่าจะได้เก็บ มาไวมากได้เก็บตลอดเลยจ้ะพี่น้องปกติเห็ดหนังไก่มัน มันสิมาล่า ช่วงช่วงเดือนนี้แหละ มันถึงจะมา ช่วงเดือนอ่ะ เดือนพฤศจิกาบ่ บ่แม่นนะช่วงเดือนกันยา จำบ่ได้แต่ที่รู้ๆอ่ะมันสิมาหลังอ่ะ หลังเห็ดเผิ่งหวานออกบ่พี่น้อง จำบ่ได้แหละ จำคร่าวๆเอาเนาะ งามค่ะพี่น้องเอ้ย อีกดอกนึงเด้อ อย่าไล่ตาเด้อ ดอกน้อยๆเพิ่นนะหลายหลาย นะ ขาไปทั้งคุณนั่น อู้เห็ดอะไรก็เอาหมานหมานกินได้ทุกเห็ดนั่นแหละ เห็ดอะไรก็กินได้ พอพี่น้องจะว่ามาดามเซาเซาอีหลีจ้ะ แต่ละเห็นอีกดอกหนึ่งดอกบอกไงหนึ่งเด้อ ต้องเอานะบ่เอาบ่ได้ วางไว้นี่ก่อน เอ้ยนี่นี่โอ้โหใหญ่มากทุกคนสองดอกมันตัวนี้อุ้ยดอกหนึ่งเน่าแล้ว โอ้อาจจะเน่านะ อาจจะแก่เฒ่าแล้วนี่ แก่เฒ่าอีหลี ขูดหนังออก <laughs> เดี๋ยวค่อยไปขูดตอนตัดขา ขอบคุณนะที่ยังออกมาต่อเนื่องให้เราได้เก็บ เนาะพี่น้องจ๋านี่ เห็ดหนังไก่อ่ะ อร่อยมากนะ นี่ ดอกน้อยๆอีกดอกสองดอกให้บ่นะจงไว้ มาดามหลักนั่งตัดขาด้วยพี่น้อง ตัดขาออกแล้วสวยจ้ะ สวยมาก มีอีกไหม เก็บให้มันเบิดสิได้พาไป ไปดูป่าใหม่ไม่รู้จะมีเห็ดหรือเปล่าเนาะ เอ้ยนี่เอามันเบิดซะนี่เห็ด หนังไก่เฮานี่ ได้เก็บแบบระยะยาวต่อเนื่องมากเลยเนาะมาอีกก็สิได้เก็บอีกเลยนี่เที่ยวหน้านี่เพราะว่าเห็นดอกหน่อยๆเพิ่นยังหลายอยู่จ้ะพี่น้องจ้ะคุณน่ะเห็นบ่ ดอกเล็กๆเพียบเลย เห็ดหนังไก่แต่ดอกนี่บ่น้อยแล้วเด้อใหญ่แล้วนี่ อืมอืมตักเอา จ้ะโอ้ กระมานคือเก่าเห็ดหนังไก่ นี่เห็ดดำเนาะแต่เนาะเห็ดดำแต่หน่อยนึง <laughs> เห็ดดำหน่อยนึงเห็ดหนังไก่เห็ดเกาลัดเห็ดเผิงหวานจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้มาดามกับฝากไว้ซ้ำนี้ด้วยจ้ะเด้อขอบคุณทุกคนใจทุกคอมเมนต์ทุกไลค์ทุกแชร์นะคะฟินในสองดอกนี่ฟินทุกเห็ดตลาดพ่อแม่พี่น้องจ้ะโอเคจ้ะเจอกันคลิปหน้าจ้ารักนะจุ๊บๆสวัสดีจ้ะบ๊ายบายค่ะ